แมวน้ำเสือดาว ชื่อวิทยาศาสตร์ ไฮดูก้า แลปโทนิกซ์ ไฟลัมคอร์ดาตา ชั้นแมมมาเลีย อันดับคาร์นิวอรา วงศ์โฟซิแด สกุลไฮดูก้า กิสเทล 1848 ลักษณะทางกายวิภาค มีกล้ามเนื้อขนาดใหญ่ที่เป็นสีน้ำตาลเข้มบริเวณหลัง และสีน้ำตาลอ่อนที่ช่วงท้อง ใต้คอเป็นสีขาว มีจุดสีเข้มกลมๆ กระจายไปทั่วแลดูคล้ายลายของเสือดาว ประเทศที่พบ ออสเตรเลีย เกาะแทสมาเนีย แอฟริกา นิวซีแลนด์ หมู่เกาะคุก เตียราเดลฟวยโก เกาะเซาจีเรีย และหมู่เกาะเซาท์แซนด์วิช ชายฝั่งแอตแลนติกของอเมริกาใต้